วิธีการปลูกตะไคร้นะคะ ให้ติดเร็วนะคะ หรือว่าติดไวนะคะ แนะนำเลยนะคะ เวลาทุกคนปลูกตะไคร้เนี่ย ให้นำตะไคร้ที่เราจะปลูกเนี่ยไปแช่น้ำก่อน แช่น้ำสักประมาณ 5-7 วันให้รากเขางอกก่อนนะคะ พอรากเขางอกเรียบร้อยแล้ว คือรากยาวสักประมาณ 1-2 เซนนะคะ รากติดกำลังดีเลยค่ะ และยิ่งถ้าเป็นตะไคร้ที่เป็นกอแก่ๆ หรือว่าตั้งแต่ 8 ถึง 1 ปีขึ้นไป เป็นตะไคร้กอใหญ่หรือว่าต้นเขาอาจจะแก่หรือว่าได้ที่แล้วนะคะ ต้นใหญ่ยิ่งนำมาแช่นะคะนำมาแช่เพื่อจะนำไปปลูก รากเขาจะงอกดี รากเขาจะเดินดี แล้วก็ดินที่สามารถปลูกตะไคร้ได้ จะเป็นดินเหนียวก็ได้นะคะ เป็นดินร่วนก็ได้ เป็นดินที่ไม่เป็นหินหรือว่าที่ไม่ใช่เป็นทรายค่ะ ก็สามารถปลูกได้เช่นเดียวกันนะคะ ตะไคร้ปลูกติดง่ายนะคะ ไม่ยากเลย แล้วก็เวลารดน้ำก็คือให้รดอาจจะเป็นช่วงเช้าหรือว่าจะเป็นช่วงเย็นเวลาเดียวก็ได้ หรือว่าถ้าใครขยันก็จะเป็นทั้งสองเวลาเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าตะไคร้ปลูกง่ายแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดด้วย เพราะว่าจะใช้ทำเครื่องแกงทำน้ำพริกแกงนำไปต้มยำหรือว่านำไปต้มเป็นน้ำสมุนไพรรับประทานก็ได้ ตะไคร้มีประโยชน์มากเลยนะคะ เป็นสมุนไพรคู่ครัวที่ทุกครัวเรือนหรือว่าทุกบ้านจะต้องมีปลูกไว้ อย่างน้อยไม่กอก็สองกอ ซึ่งจะมีประโยชน์ตั้งแต่ราก ต้นแล้วก็ใบของเขาเลยนะคะ เขาจะมีประโยชน์มากๆเลย ส่วนเราจะปลูกตะไคร้ไว้บนคันนาค่ะ หรือว่าจะเป็นบนร่องที่เราขุดร่องไว้ประมาณสัก3ร่องได้ ปลูกไว้นะคะ ปลูกอยู่ปลูกกินค่ะทุกคน บนคันนาว่างๆ หรือว่ามีพื้นที่ว่างๆสักเล็กน้อย ก็สามารถปลูกตะไคร้ได้เช่นเดียวกัน เพราะตะไคร้เขาก็ใช้พื้นที่ไม่มากนะคะ แต่ว่าเวลาเขากอใหญ่หรือว่ากอโตเนี่ยเขาก็จะมีการแผ่ใบออก ปลูกกันเยอะๆนะ